เดินตามพ่อ ตอน โครงการแก้มลิง
น้ำท่วมอย่างนี้แล้วพวกเราจะเล่นบอลยังไงเนี่ย เฮ้ยเซ็งจัง
กะว่าจะได้ดูผู้ชายหล่อๆเล่นบอลสักหน่อยอ่ะ ว่าแย่จัง
ว่าไงจ๊ะพวกเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครูลิลลี่
น้ำท่วมสนามฟุตบอลครับคุณครูลิลลี่ ก็ฝนมันตกน้ำก็เลยไหลมาท่วมสนามฟุตบอลไงจ๊ะ เด็กๆงั้นเราก็ต้องช่วยกันสร้างทางน้ำไหลให้ไปทางอื่น ทางน้ำไหลแบบไหนกันครับคุณครูลิลลี่ แบบโครงการแก้มลิงไงจ๊ะ
ยังไงคะคุณครู
เมื่อก่อนกรุงเทพและปริมณฑลมักจะเกิดน้ำท่วมหลังจากที่มีฝนตกหนัก เพราะแม่น้ำไม่สามารถระบายน้ำออกไปทะเลได้ทัน ปริมาณน้ำฝนที่มีมากเกินไปไหลท่วมไปทั่วเมืองจนเกิดความเสียหาย ชาวบ้านเดือดร้อนแถมรัฐบาลก็ต้องเสียเงินในการซ่อมแซม ตอนทรงพระเยาว์ในหลวงทรงสังเกตเห็นลิงกินกล้วยและถั่ว พวกมันกินเร็วมากไม่ติดคอเลย เพราะก่อนที่มันจะกลืนมันเก็บกล้วยและถั่วไว้ที่แก้มของมัน พวกมันอมกล้วยและถั่วไว้ที่แก้มแล้วค่อยๆกลืนไปทีละนิดทีละนิด ในหลวงจึงมีพระราชดำริว่า กรุงเทพควรจะมีอ่างเก็บน้ำหรือว่าพื้นที่พักน้ำเหมือนลิงที่เก็บกล้วยและถั่วเอาไว้ที่แก้มของมัน น้ำจะค่อยๆระบายออกทีละนิดทีละนิดแค่นี้น้ำก็ไม่ท่วมแล้ว คุณครูครับยังไงผมก็ยังไม่เข้าเข้าใจเลยครับ งั้นครูว่าเราไปดูพื้นที่จุดเสี่ยงภัยกันดีกว่า ค่ะไปกันเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วย
เสียงอะไรอะคะคุณครู
งั้นเรารีบไปดูกันเถอะเด็กๆช่วยด้วยช่วยด้วยน้ำกำลังจะท่วมและอีกไม่นานน้ำจะต้องถึงหมู่บ้านนี้แน่ๆฉันจะทำยังไงดี ที่น้ำท่วมก็เพราะน้ำไหลมาจากภูเขารอบๆและน้ำมันก็เร็วเกินไปจนระบายไม่ทันถ้าน้ำท่วมทีนี้พวกนาย ก็จะไม่มีที่อยู่และไม่มีผลไม้ให้กินนะ แล้วเราจะทำยังไงดี ไม่นะไม่ งั้น ฉันจะต้องกินกินกินไว้ก่อน ฮะนายทองหยิบ นายจะกลืนกล้วยทั้งหมดนั้นเลยเหรอ ฮะ แก้มลิง เข้าใจแล้วครับคุณครู โชว์โครงการแก้มลิงให้ดูหน่อยสิครับ โครงการแก้มลิง ในหลวงทรงแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพ โดยการขุดคลองที่ระบายน้ำไปพักไว้ในอ่างเก็บน้ำ แทนที่จะปล่อยให้มันไหลออกมาท่วมบ้านเรือน
เราเอาวิธีนี้มาใช้กันที่นี่ได้ไหมคะ
ไปกันเลย
ลาวเจ้าทองหยิบลิงน้อยก็เข้าไปปรึกษาหารือกับเพื่อนฝูงและชาวบ้าน เพื่อระดมชาวบ้านมาช่วยกันขุดอ่างเก็บน้ำ มามาพวกเรามาช่วยกันเร็วๆ ทุกคนต่างช่วยกันขุดอ่างเก็บน้ำจนเสร็จ
เย้เย้เย้
และในขณะเดียวกันฟ้าลั่นเปรี้ยง ฝนก็กำลังจะตกพอดี อ้าว พวกเด็กๆ เข้าไปหลบฝนกันก่อนเร็วเด็กๆ
น้ำไม่ท่วม แก้มลิงใช้ได้ผล
ดีใจจังเลย น้ำไม่ท่วมแล้วพวกเรา เย้
นั่นเป็นเพราะพวกเราช่วยกันทำโครงการแก้มลิงไงจ๊ะเด็กๆ ไม่น่าเชื่อ ฉันละทึ่งในหลวงของพวกนายจริงๆ พอน้ำเต็มสระเราก็เปิดประตูเพื่อระบายน้ำออกมาทีละนิดทีละนิด เพื่อที่เราจะได้ใช้น้ำในการทำเกษตรก็ได้ ทีนี้เราก็ควบคุมน้ำได้ตามต้องการ เยี่ยมไปเลย อย่างนี้ฉันไม่ต้องกลัวอดตายแล้ว โครงการแก้มลิงเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวง ซึ่งช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ